อาการปวดหัวไมเกรนมีผลต่อกลุ่มโรค stroke หรือว่าหลอดเลือดสมองไหม EP 2 ทีนี้กลับมาดูกลุ่มที่เป็นไมเกรนจริงๆ ที่เป็นโรคของระบบประสาท เราจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มย่อยๆ ค่ะ กลุ่มที่มีออร่าเป็นไมเกรนแบบมีออร่ากับไม่มีออร่าคำว่ามีออร่าหมายความว่าเวลาที่ระบบประสาทสั่งการให้หลอดเลือดหดเกร็งตัวปุ๊บเราจะมีอาการตาพร่า ตามองไม่ชัด เห็นเป็นแสงวิ้งวิ้งขึ้นมา หรือว่าบางคนมีเห็นเป็นจุดดำๆอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะมีอาการปวดหัวจี๊ดๆ พวกนี้เขาเรียกว่าไมเกรนแบบมีออร่า อันนี้มีความเสี่ยงที่จะเป็นกลุ่มหลอดเลือดสมอง เพราะว่าหลอดเลือดมันหดเกร็งตัวกว่าปกติ ถ้าจังหวะที่เรามีลิ่มเลือดพอดีมันก็จะไปอุดตันแล้วกลายเป็นกลุ่มโรค stroke ได้เนี่ยมันก็จะมีปัจจัยแทรกซ้อนอย่างอื่นอีก เช่น ในผู้หญิงที่กินยาคุม ใช้พวกกลุ่มยาปรับฮอร์โมนดูแลเรื่องประจำเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีความเสี่ยงเยอะขึ้น หรือในคนที่ดื่มเหล้าสูบบุหรี่กินของมันของทอดเยอะ รวมไปจนถึงคนที่ขยับตัวน้อยกินน้ำน้อยในระหว่างวัน พวกเนี้ยก็จะส่งผลให้มีโอกาสเป็นโรค stroke เยอะขึ้น